สวัสดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายกับปูได้นะคะ วันนี้ปูจะนั่งบนบล็อกนะคะ จะเพิ่มท่าให้ยากขึ้นมาอีกนิดนึง คราวนี้นะคะเรานั่งแบกเข่าทั้งสองข้างออก ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนะคะ ล็อกนิ้วโป้งเท้าทั้งสองข้างไว้ balance ดีๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ เตะขาทั้งสองข้างขึ้นมาก่อน หายใจออกนะคะ ค่อยๆยกขาทั้งสองข้างขึ้น ปูจะฉีกขาแค่นี้นะคะ เพราะเราจะ balance หน้าท้อง มีสมาธินะคะ เกร็งหน้าท้องดีๆนะคะ ยืดอกยืดหลัง ค้างท่าซักห้าลมหายใจเข้าออกนะคะ เราจะไม่กั้นลมหายใจนะคะ พยายามหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ จากนั้นนะคะ เราค่อยๆปล่อยขาลงพื้นค่ะ เซตหนึ่งนะคะ ทำประมาณห้าครั้งนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกขาทั้งสองข้างขึ้นมา เกร็งหน้าท้องนะคะ หายใจออกค่อยๆ เตะขาขึ้นค่ะ มีสมาธินะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ห้าลมหายใจเข้าออกนะคะ ถ้าหงายหลังก็ลุกขึ้นทำใหม่ได้นะคะ ใครที่นั่งบนบล็อกแล้วยังไม่ถนัดก็ฝึกกับพื้นนะคะ จากนั้นค่ะ ค่อยๆปล่อยขาลง รอบที่สามนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกขาขึ้นมาก่อน เกร็งหน้าท้องดีๆนะคะ จังหวะหายใจออกค่อยๆเหยียดขาให้ตึงค่ะ ถ้าใครไม่ไหวนะคะ สักสามลมหายใจก็ได้ค่ะ ใครไหวห้าลมหายใจเข้าออก จากนั้นปล่อยขาลงนะคะ รอบที่สี่ค่ะ เกร็งหน้าท้องเหนื่อยเหมือนกันนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ห้ามกั้นลมหายใจเด็ดขาดเลยนะคะ หายใจเข้าออกไว้ค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ สู้ๆค่ะ เหงื่อปุ๊บมาซึมแล้ว หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ พยายามยืดอกขึ้นไว้นะคะ จากนั้นค่อยๆปล่อยขาลงค่ะ โอเคนะคะ ยังไงแล้วลองฝึกกันดูค่ะ ก็จะ balance หน้าท้อง เกร็งหน้าท้องแบบสุดๆเลย เพราะถ้าเราไม่เกร็งหน้าท้องเราสามารถหงายหลังได้ ยังไงแล้วสู้ๆนะคะ